สังเกตนะ
ค่ะ
เด็กสมัยนี้ฉลาดมาก
มาก
มีความคิดความอ่านที่เป็นที่ไม่ได้ ยึดติด กับความเชื่อเดิม
ค่ะ
โดยที่เขาก็ไม่ได้ มาฝึกฝนอะไรทางจิตวิญญาณเลย เขาก็มีความคิดเป็นของ คือเพราะว่าเขาเลือกที่จะเชื่อตัวเอง
อ
เขาเลือกที่จะคิด
ืม
เองและตั้งคำถาม
อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ
จุดเริ่มต้นของผมมันเกิดมาจากการต้องมาคิดเองก่อน คิดเองได้ได้แล้วถึงได้มาเจอหนังสือสนทนากับพระเจ้าเป็นเครื่องช่วยบอกว่าสิ่งนี้โอเคไหม ก็แค่นั้นเอง
confirm อีกทีหนึ่งอืม
แต่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากผมวางความคิดความเชื่อเดิมที่ไม่ใช่ของผมวางไว้
ๆ
คือผมทิ้งความคิดที่มันไม่ใช่ของผมอะ
อา
ทิ้งไป แล้วมาคิดใหม่ด้วยตัวเองดูซิอะไรเงี้ย
อืมๆ อืม
คิดใหม่เองทั้งหมดด้วยนะกับทุกเรื่อง
อืมอือฮึ ๆ ๆ
เออพอเราคิดเองเราก็คิดได้คือ เวลาเราคิดเราก็คิดย้อนหาความเป็นเหตุเป็นผล
อือฮึๆ
ของมันนะอืมความสมเหตุสมผลนะคิด ให้มันละเอียดหลายๆชั้นให้มันรอบด้านเวลาที่เรา
อืม นอก
จะรู้ว่าคำตอบนี้มันถูกหรือเปล่าคำคำตอบที่ตัวเองคิดเองนะครับกับคำตอบที่คนอื่นเขาบอกเราก็ให้ดูว่าคำตอบนั้นมันมันทัดใจเราไหม
อืม
มัน สั่นสะเทือน ความรู้สึกเรามากไหม
อือ ๆ ๆ น่าสนใจน่าสนใจอืม
หรือเรารู้สึกว่า เรารู้สึกแย่กับมัน
เออ
จริงๆถ้าเรารู้สึกแย่เราไม่จำเป็นต้องรับไว้ว่าเป็นความเชื่อของเราเลยให้ดูที่ความรู้สึกของเราครับ
อืม ๆ
ทุกคนก็สามารถที่จะคิดเองได้ผมก็จะเรียนย้ำนะครับว่าศาสดาทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนคุณยิ่งสงสัยยิ่งรู้เยอะยิ่งฉลาดเยอะเพราะว่าตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อว่าคุณรู้อยู่แล้วคุณจะไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเลยและสมมุติว่าถ้าทั้งหมดที่เรารู้มันผิดล่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ตามหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์อ่ะส่วนใหญ่อะไรก็ตามที่มนุษย์เคยเชื่อมันมักจะผิดเสมอด้วยซ้ำ
มันจะมีทฤษฎีหักล้าง
เรื่องไปดูเรื่องการศึกษาการสังคมการวิทยาศาสตร์เลยครับแต่มันมีแค่ความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยที่มันยังไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเรายังเชื่อว่ามันถูกอยู่เสมอมันเลยทำให้เราไม่ได้วิวัฒน์เติบโตมีปัญญาเพิ่มขึ้นหรือรู้มากขึ้น
อือ ๆ ๆอือ อือ ๆ อือๆๆ
เรื่องจิตวิญญาณเป็นเรื่องเดียวที่มนุษย์ไม่ได้รู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
ต่างกับ วิทยาศาสตร์
อืม
วิทยาศาสตร์รู้มากขึ้นเพราะเขาไม่ไม่ได้ยึดติดปักหมุดว่าอันนี้ที่ฉันพิสูจน์ได้มันมันถูกแล้วมันเป็นล้วนแต่ขยายออกมาจาก
เขาไม่เออ ความกลัว
ด้านที่เป็นความกลัวทั้งสิ้นก็ยังเป็นเงื่อนไขก็คือเราก็ต้องยังมีชีวิตภายอยู่ในเงื่อนไขของการที่จะต้องทำบางอย่างเพื่อให้หนีออกไปจากที่นี่ตรงนี้คือเราต้องหนีออกไปจากที่นี่ถ้ามองไปมุมหนึ่งถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้รู้อะไรเลยอะในเรื่องจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้พก
อือฮึ
โทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่อง อะไรอยู่เงี้ยเราไปอยู่ชีวิตบน บนเทือกเขาปลูกไร่ปลูกนาสมมตินะผมแค่
อืม แบบไม่ต้องมานั่ง
สมมติเป็นชนเผ่าอ่ะเออเป็น
มานั่งเสพอะไรนั่งอยู่กับตัวเอง
ผมว่าเขาน่าจะมีความสุขมากกว่าด้วยมากกว่าคนที่รู้เยอะด้วย
อือฮึ ๆ
และใครจะไปตัดสินเขาเนาะว่าเขาไม่ได้เชื่อเหมือนคุณแล้วเขาจะต้องติดอยู่ในมิติทีดีเราต้องตกนรกไม่ได้ไปไม่ได้ยกระดับอยู่ขึ้นไปอยู่ในมิติที่ห้าอะไรอย่างนั้นมันดูแบบมันก็ยังเป็นการขยายออกมาจากความเชื่อในด้านของความกลัวอยู่ดีนะครับ
อาใช่ๆ ค่ะ ๆ
ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันขยายมาจากความกลัวเนี่ยให้คุณตั้งสมมติฐานไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่จริง
อืม
เพราะมันทำให้เรารู้สึกไม่ดี